พร้อมแล้วบ่ยากินเบิดแล้วบ่
กินเรียบร้อยแล้ว
ไผมักเมารถน่ะกินเบิดแล้วบ่
แล้วเอาเพราะว่าตัวเองมาบ่มาบ่เคยมา
โอ้สิทดสอบเบิ่งบัดนี้บ่เอาแล้วบ่ถุงยางใส่กระปุ้นนะหรือใส่กระเปียก
เป็นตอนเลย
ไม่ไหวนะน้องดาวอย่าลืมเอาถุงยางเด้อน้องสมบัติกับน้องดาว
โอ้ยสบายด
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะFC
ี
กันเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันตอนนี้ก็ถือว่า อยู่บกสเนาะบ่ทาบกสมุกดาหารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็
โดย นี่ก็นั่งอันรอรถ <chuckles>
<laughs> โดย
หรือว่าถ้ารถออกเนาะสมมุติ
รอรถ โดยรอรถเพราะว่ารถเพิ่นออกในช่วง6 โมงว่าซั่นเนาะตอนนี้ก็หากะ4 โมง เนาะบ่ทา4 โมงสิเข้าหาแล้วเนาะตอนนี้ก็กำลังนั่งรอตอนนี้ก็ โอ้ความรู้สึกยังตื่นเต้นอยู่บ่เซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่ทาได้ซะ
ตื่นเต้นอยู่เนาะยังบ่เซาคือกันโดย
ยังตื่นเต้นอยู่บ่ โอ้เจ้าก็ยังเต้นอยู่เนาะเจ้าก็เนาะ <laughs> โดยก็คือ
แม่นยังเต้นอยู่ เห็นก็
มื้อนี้ก็ หากะมาแต่กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหลังจากที่เรากลับมาจากฝั่งลาวเนาะ ก็มานั่งรอรถช่วงประมาณ6 โมงเพราะว่าเราจองตั๋วไว้เมื่อวานนี้เนาะของ VIP ก็คือรอรถช่วงประมาณ6 โมงคันออกฮอดพุ่นก็สิประมาณช่วงเช้าเนาะ ก็สิแบบ อยากสว่างแหน่เนาะบ่ท่า
แม่น
เราขึ้นรถอยู่พี่ค่ำก็ไปฮอดพุ่นก็คือสิไคแหน่ก็คือสิ
แจ้งเลยเนาะ
โดยก็พอดีเลยว่าซั่นเนาะ
แจ้งเลย
โดย ตอนนี้ก็ ถือว่าผู้คนก็ ไปๆมาๆคือเก่าเนาะบ่ท่า
แม่น
โดยก็มีทั้งผู้ไปผู้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องฝั่งลาวเรานี่ก็มาเยี่ยมเยือนหรือว่ามาพี่ก็ถือว่าหลายผู้หลายคนเนาะที่ว่ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนก็หลาย
โดย หลาย <laughs> โดยอ้าวเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศของบกสมุกดาหารเนาะว่าคนหลายส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือคนจะหลายอยู่แต่บ่ปานใดเนาะเพราะว่าบ่หลายส่ำตอนที่ว่าลงรถครั้งแรกเนาะโดยพอตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ คนก็ถือว่าหลายอยู่ จ๊ะเอ๋สบายดีโดยน้องดาวเนาะอ้าวนี่ไม้ดู ก็ถือว่าตอนนี้ก็พากันนั่งรอรถเนาะน้องดาว
แม่น เมื่อยแล้วเนาะ <laughs> เมื่อย
ฮะ เมื่อย อ้าวยังบ่ไปฮอดไสอยู่เมื่อยแล้ว
ก็เรียบจับ
บ่แม่นมาแต่ฝั่งลาวน่ะอย่าขี่ไปนั่นบ่ <laughs> หรือว่าอยากเมือแล้วบ่ โตน้องดาวนี่แม่นครั้งแรกบ่ที่ว่าได้มาไทย
แม่น
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลย
<laughs> ในชีวิตเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตก็ถือว่าเพิ่นมาก็มีจุดหมายปลายทางของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ มาเยี่ยมมาหา FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีคือกันเนาะ
โดย คือมาลิ้นเลยเนาะ
คือต่างมาลิ้นเลย
มาก็บ่เคยมาจักเทื่อ
โดยเอาแล้วช่วงที่ว่าน้องดาวพักเรียนเด้ซั้นน่ะ
พอเรียนก็กลับบ้าน
โอ้เอาอันนั้นขึ้นมาใกล้นี่ล่ะพยายามบ่ได้ยินเพราะเสียงสารบนเด้อ ช่วงที่พักเรียนก็กลับบ้านแล้วว่า
โดย
อันนี้หาขอหยุดเพิ่นจักมื้อนี่
ขอหยุดเพิ่นอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ลาได้ฮอดอาทิตย์หนึ่งพู้
บ่เราลาได้สูงสุดประมาณ3มื้อแต่ว่าเราก็เขียนต่อๆๆกันไป
โอ้แต่ว่าคือเพิ่นให้เขียนใบลาหาสูงสุด3มื้อแต่ว่าเราสิ ไปต่อก็คือเขียนใบลาใหม่โอ้สูงสุดนี่ได้แต่อาทิตย์หนึ่ง
โดยแต่ว่าเราสิอยู่ต่อบ่ได้เราอยู่ได้แต่อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเราสิได้เสังแล้ว
โอ
ก็คือสอบนั่นแหละ
้ สอบเก็บคะแนนเนาะเข้ามหาลัยบ่ หรือว่าช่วงเก็บคะแนน
ถ้าบ่สอบนี่ก็
ตอน
F ลอยมาเลยเกรด F
<laughs> โดยอันนี้ค่ะคือปีใดแล้วน้องดาวเรียนนี่
เราเรียนก็คืออยู่ปี3แล้ว
ปี3ปี3แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็ถือว่ามาเบิดเนาะ ยังเหลือแต่ตู้แม่ผู้เดียวแล้ว
หกแก๊ง
<laughs> ป้าตู้แม่เฝ้างัวผู้เดียวแล้วเนาะเราเป็นจ่างัวเรามาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บัตรเราออกบ่ทัน
<laughs> โดยกับบัตรเราก็ออกบ่ทันแน่ก็มีแต่ว่ารอโอกาสหน้าเนาะ กับบ่มีไผอยู่นำเพื่อนนำซานแน่เนาะหมูหมาเป็ดไก่
โดยแม่น
สมบัติเราหลายโพด
ก็คือสิ กองๆกันอยู่เนาะถ้าเราบ่อยู่
<laughs> โดย เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่ครัวเรือนก็มีแต่ว่าโอกาสเนาะถ้าว่ามีโอกาสรอบหน้าพ่อแม่พี่น้องก็สิได้พาทางตู้แม่เพิ่นมานำเนาะ
แม่น
ก็ใครดอกเฮามาเที่ยวเฮาบ่ได้มาเฮ็ดงาน <laughs> ก็มาเฮ็ดงานน่ะน้ำตาเราฟูพึกแล้วเนาะ <laughs> โดย ตอนนี้ก็ผู้คนก็สิประมาณนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็สิประมาณนี้เลยรถเฮาก็สิอยู่ทางพู้นเนาะคันสีฟ้าๆอ่ะเดี๋ยวมาถามทางน้องสว่างเพิ่นสบายดีน้องหล่ะสบายดีบ่าวไซโยโดยก็เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
เริ่มล้างแล้ว
นิบมาให้เอื้อยแหน่ <laughs> โอ้มันอยากสะท้อนแสงพากันเฮ็ดอีหยังอะน่ะ
กำลังหาวิธีสมัครเน็ต
สมัครเน็ต
โดย
โอ้เป็นจั่งใดได้แล้วบ่
ก็ยังอยู่ยังเบิ่งอยู่
โอ้สมัครเท่าใดหั้นน้อง
ก็มี5 บาท แล้วก็30 บาทประมาณนี้
โอ
ก็หนึ่ง้มื้อ
มันแรงดีอยู่บ่ล่ะ
ยังบ่ทันสมัคร
ย้า นโหลดคลิปบ่ได้คือของเอื้อยเนาะมาค้างแต่แง่งอยู่ <laughs> เอ
อยู่บ่ได้เลยบ่
อ
ยังบ่ทันได้สมัคร
ฮะ ดิ้นไล่ดิ้นน่ะได้อยู่แต่ว่าสมัครบ่ได้
โดย
โอ้ยากเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าวุ่นเลยทีนี้กะ
บ่คือบ้านเราเนาะ
โดย
10,000แล้วชวดเลย <laughs> อยู่พี่เดี๋ยวมีรถสปีดบ่รถสปีดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ จักสิซื้อแบบใดบัดนี้
โดย
มีรถสปีดอีกวะ
โปรโมชัน โปรโมชันเพิ่นก็หลายซ้ำเนาะ
โดย อันนี้ก็หากะมาแต่กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
อิ่มอยู่บ่อีหล่ะอิ่มอยู่บ่
อิ่ม
<laughs> พุ่นแล้วบัดนี้ต่อกรุงเทพเลยเนาะบัดนี้เพราะว่าได้รถเฮามาเลยนะ
แม่นบ่เลยเขา
รถเฮากำลังมา <laughs> ขึ้นรถประมาณช่วง6 โมงเพราะว่าจองตั๋วส่ง6
โดย
โมงเนาะไปฮอดพุ่นก็สิประมาณช่วงเช้าประมาณ5
นั่งท่าอยู่นี่
โมง เกียมพร้อมแล้วบ่ยากินเบิดแล้วบ่
กินเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไฟมักเมารถน่ะกินเบิดแล้วบ่
แล้วเอาเพราะว่าเต็งมาลงมาเขาบ่เคยมา
โอ้สิทดสอบเบิ่งบัดนี้บ่เอาแล้วบ่ถุงยางใส่กระปุ้นนะหรือใส่กระเปียก <laughs>
ไม่เอา
เป็นตอนเลย <chuckles>
ไม่ไหวนะน้องดาวอย่าลืมเอาถุงยางเด้อน้องสมบัติกับน้องดาวฮะ
ว่าไปเต็งนึงละ
โดย <chuckles>
โอ้มั่นใจแล้วบ่ <laughs> น้องดาวนี่เคยไปไกลสุดอยู่ไสนี่
โปรด
ฮะ
เป็นโปรด
เซโปนไกลสุดในชีวิตเลย <laughs> ของน้องสมหวังได้จ้ะ
มุกดาหารนี่แหละ
มุกดาหารอ๋ออันนี้คือจุดหมายปลายทางที่ว่าผ่านมาคือไกลสุดแล้ว
โดย แม่น
ทางวาไซโยบ่ต้องถามถึงเนาะ
<laughs>
สัตว์โกโก้ <laughs> ไปเธอทีบเนาะ
เพิ่นบ่มีเบรก <chuckles>
<laughs> ตะเลิดเลยบ่
โดย <chuckles>
เบรกเพิ่นอยากเบิดเนาะตะเลิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเบรกบ่อยู่อี๊ดๆๆเลย
โอ้แสดงว่าน้องดาวเพิ่งเริ่มใช้งานได้ใส่เนาะ <laughs> หากะฮอดแต่เซโปนว่าซั่นเนาะ
เคยมาเขาเคยมาตั้งน้อยคนหนึ่งเนาะอยู่ธาตุพนม
โอ้ธาตุพนม
เดียวก็ไม่
โอ้กาย <laughs> จักปีขึ้นหลัง10 ปีขึ้นหลังบ่
ตั้งแต่เพื่อนยังบ่ใหม่
โอ้10 ปีขึ้นหลังอีหลีน้องดาวเอ้ย <laughs> เนาะ
ตั้งแต่ยังบ่ได้เข้าไปอยู่เนาะ
<laughs> โดยตอนนี้ก็พากันรอรถกำลังสิขึ้นรถไปพุ่นแหละกรุงเทพเนาะไทเฮาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย แล้วก็เลยกรุงเทพไปอีก
เลยกรุงเทพ <laughs> จุดหมายก็คือตอนนี้ค่ะลงรถกรุงเทพเนาะแล้วก็เลยไปอีกทางบ่าวไซโยว่าประมาณจักชั่วโมงก็
โดย
ชั่วโมงกว่าตีเป็น2แล้วเนาะ
โดย
บ่ต้องเอาครัว <laughs> เอา2โลด <laughs>
กลัวมัน6 59นาที <chuckles>
เพราะว่าโอ้2 ชั่วโมงคันขี่รถก็ถือว่าโดนเติบได้เนาะ
โดน
ไกลเติบอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย โตรถ
คนก็หลายๆ
ทางเฮาก็มาแล้วคันนั้นพ่อแม่พี่น้องเลย ผู้คนตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่ว่าจะขึ้นรถ ไป เยี่ยมเยือนหรือว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
พาไปเฮ็ดงานจักเดือนหนึงได้ไปบ่ ไปหางานเลย
ไป
<laughs> ไป
ไปเดือนเดียวได้เนาะ <chuckles>
เรียนจบก่อน
เรียนจบก่อนแต่นี่ค่ะ
บ่ไป
กลับมา <laughs> ไปแล้วกลับมาเนาะ โดยกะ ยังตื่นเต้นอยู่บ่หรือว่าแนวใดใครแน่แล้วล่ะวะ
ก็เริ่มชินแน่แหละ
กินข้าวได้แล้วเหรอวะ
เอา
กินได้แล้ว <chuckles> กินได้แล้ว <chuckles>
<laughs> โดยก็คือสิใครแน่เนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสากะเฮาก็มาเบิ่งตอนเฮาขึ้นรถบัดนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็นั่งรอกันอยู่ก็ถือว่าพี่น้องฝั่งลาวเฮาก็นับหน้าหลายตาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเยี่ยมเยือนหรือว่ามาฝั่งไทยเฮา
โดย
โอเค ตอนนี้ก็เวลาก็เริ่มค่อยค่ำลงแลงเนาะจักโมงแล้วน้องดาว
5:11
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะเพราะว่าของเราออก6 โมง
50 นาทีเนาะ
<laughs> โดยประมาณ50 นาทีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอเคสะเนาะทางสาวมุกดาก็สิได้ stop คลิปเพียงส่ำนี้แล้วก็ช่วงในเวลาขี่รถเนาะเราก็สิได้อัปเดตไปอีกเทื่อนึงเนาะโดย
โดย
ขาดึงขึ้นมันก็เอ็นลงเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วเนาะ
ทำเหยาเอ็นลงน่ะ
ตอนนี้ก็รถก็กำลังสิออกเนาะช่วงประมาณ6 โมง
คำอย่างนอนน่ะ
โอ้ทางมาทาเพิ่นอหย่างเด้มาทาคือว่าคำอยากนอนอยากนอน
นะบ่คอยบอกกัน น้องดาวเพิ่นให้เพิ่นบ่ฮู้นะสมุก
ว่าเนี่ย บ่ฮู้ได้บ่ทา
เพราะว่าเพิ่นบ่เคยอันขึ้นนะ
โอ
เพราะว่าเพิ่นหาบ่อนที่กดแบบเฮาอยากเอนลงแต่เฮานอนหั้นนะ
้
เนาะ
แต่มันมีบ่อนปรับอยู่ในว่าทาในปุ่มนั้นซะ
คอยบอกเพิ่นนี่นะสมุกนี่ขาวนี่ นี่เด้
ใช่
นี่ขาวนี่
เฮ็ดอะไรจะปั๊มให้ข่อยมั้ยโอ้อิงฟ้า
โอ้โห
เอ้าเบิดขึ้นทางฟ้าพุ่นนี่ก็ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น
เบิ่งอันนั้นสมุกอุ้ยนี่นี่นี่
ฮะ
เบิ่งเบิ่งเอาไปครับ
เฮ็ดอะไร
เอาภาพอีกสิเนาะ
เฮ็ดสิบ่
มานี่
มันก็อยากเงงานนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาสมุกคือมุดบ่ได้เจ้าลงเลยก็
อันใด
อันมานะจ๊ะเนาะ เฮ้ยคือของก็ทำ
พี่แต่ว่าของข่อยทั้งพี่อยู่พี่ทั้งข้างพี่
ถามว่าเอาลงอยู่
ฮะดิ
เออ
ฮะดิ เอาขึ้นได้ซะบัดนี้ <laughs> เอาอันลงได้แต่ขึ้นบ่ได้ เป็นครั้งแรกที่ว่าได้ขี่ของ VIP เนาะ เป็นของอิหยังจำบ่ได้ <laughs> ป้าเป็นจั่งใดมาถาอาการเจ้า
ยังแต่รออยู่
ยังรออยู่
แม่น รอขี้มูกเลย
รอแฮงบ่
กะ
รอ
ลดผ่อนแล้วสมมุติ
โอ้เมื่อวานนี้รอแฮงเลยเนาะ
มันว่านี่รอแฮง
รอทั้งสองข้างเลย <laughs> พี่เนาะ
แม่
พอเราก็บ่สบายเนาะเพราะว่า
นี่
กลัวเจ้าของจะได้ไปไทยก็ตื่นเต้นจนไข้แตกว่าซั่นเนาะ
ไข่แตกเลย
แตกยังบ่พอเจ็บคออีกว่าซั่น
โดย
<laughs> โดยแต่ตอนนี้ก็กินยาแล้วบ่
กินเรื่องสมุกเลย
กินยาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
โดย
ช่วงเดินทางแน่เนาะก็สิว่าจั่งใดก็เพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะก็บ่ติเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนไข้แตกหน้าเลาลาปะแต้อยู่เมื่อวานนี้บ่ได้ให้เราไปถ่ายคลิปเลยเนาะ
แม่ โดย
ก็เบิ่งก็คือสิไข้แน่อยู่ดอกเนาะก็คือสิไข้กว่าเมื่อวานนี้ เนาะ ตอนนี้ก็มีแต่ว่ารอ รถออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ไปเบิ่งไปชม บ่อนจุดหมายปลายทางเนาะสิเป็นแนวใด
โดย
เฮาก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพอทางสาวมุกดาก็ครั้งแรกเนาะที่ว่าได้ไปเนาะโดยก็จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่า
โอ้ยเนาะ
ให้โอกาสเฮาทั้งห้าคนเลยเนาะ <laughs> ไปเที่ยวก็เป็นความฝัน
โดย
ในชีวิตเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย โอเค ตอนนี้ก็รถออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เตอก็ชั่วออกก็จนมืดตื้อๆเลยผู้ทางมาทาเพิ่นก็จนนอน ນອນແລ້ວບໍ່ ບ່າວຖາ?
ໂອ້ຍ.
<laughs> ໂດຍເນາະ. ຕອນຄ່ຳຕອນຄືນນີ້ກໍຊິໄດ້ບໍ່ເຫັນແຈ້ງປານໃດເນາະ. ໂອ້ ທາງນ້ອງທາງນຸ່ງເຮົາກະນອນເนิ่ງໝົດແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ຈັ່ງໃດກະທາງສາວມຸກດາກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ເອົາໄວ້ໄປຮັບໄປຊົມກັນຄລິບຕອນຕໍ່ໄປເດີເນາະ. ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດເນາະ ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວມຸກດາແດ່ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນກໍປິດໄຟແລ້ວ ກໍມືດຕຶບເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ທ້າຍນີ້ທາງສາວມຸກດາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ທ້າຍນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.